อู้อู้อู้สลิดใหญ่สลิดใหญ่ โอ้มีเบียบได้หลายแท้
เหยียบใจด้วย
โอ้ เราก็เริ่ม มาหลายแล้วครับ สามียังไม่ค่อยมีคน เหลืออยู่ครับเป็นปลาน้อย ปลาสร้อย บางคนเป็นนี้เส้นเงา ที่ยังว่างๆอยู่ โอ้ฝูงแค่ ปลา เอาละครับกระครอบกระครอบสูบใหญ่ กินตับตามตัวไหน เพี้ยนเลย ที่ไก่ครับเดี๋ยวไปเห็นคือแต่ว่าได้ปลาครับเอาแล้วครับปนิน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  อืม มาแล้วครับปนิน
บ่คือแต่เอา อันนี้ไงออกง้อไอ้นั่นง้อกันขาด
ปลาอะไรโอ้ยปลากระเป้าปลากระเดิดเต็มยอเลย
อันนี้ยกเอาปลากระเดิด ไปเฮ็ดปลาร้า อันนี้ไงนั่นย้อกันไปแล้ว
ปลานี้ไงเป็นล้อด้วยออกยอ ที่นี่แหละ มันดึงพวดแค่เดียวนะไปเลยนะ
ไปแค่ปลา ไปไม่ได้หนู ยกอยู่มองป้ากับพุ่มข้างหลังมันเนี่ยเบียร์พุ่นน่ะที่กันอยู่กันนี่
ปลากระแยงปลากระแยง
เอา
โอ้ปลากระเป้าเหมือนหลายแท้เขาสู้รอบเลยปลากระเป้า กินได้แบบนี้ปลากระเป้าแบบนี้ เป็นปลาล่า มีซิม ปลากระเป้า ปลาขยงปลา กระดี ปลาร้า ต้นเต้นแห้งแต่โอปสูบ
ไป
<laughs> ฮะฮะ โอ้ปลาขยงใหญ่ เหยงใหญ่ ปลายัง เหยียบหินบนจุ
เหยียบหินมานะ
หืมหืมหืมโดด สูด ปลายังขาลากได้ยังละ เข่ง <laughs> สูบครับสูบ โดดจาก ยังนอกบนเนี่ย ปลายังนอกบนเนี่ย ไปยังไปยัง เออปนินใหญ่ปนินใหญ่แต่ โอ้ กักแต่หือ เดินเสิร์ชเซนลี่กำลังมาฮอดครับขายหมูเสร็จกำลังมาฮอด ผลิตเลยเจ้า ปลากระเป้านี่เขาทุกรอบเลยปลากระเป้า สูบน้อยครับ
ตั้งยอถือก้อนหินดอก
โอ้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 สลิดใหญ่สลิดใหญ่ ปลาสลิดใหญ่ ทั้งสลิดทั้งกระเดิด <laughs> สลิดกับสลัดกับบ่ลง
เอาปลากระเดิดน้อยลูกกัน
ปลากระดีปลาขาว สร้อย
อ่ะกันไปแล้วมือซ่าเนี่ย ถ้านี่ฉันก็ไปยืมนั่นละ
ปลาตะเพียนครับปลาตะเพียน
ปากเราเป็นปากกระเทียมปากเป้า เออปากปาก
ปลาเป้าปลากระเดินหลายๆ อืมอืม
ดูไปได้
ปลายัง กระเดิด
โอ้แล้ว
โอ้ปลาแยงไข่ แยงไข่ ตัวนี้ครับปลากระแยงไข่เต็มท้องเลย ปลายังสูนยึกยึกยึกแท้ สูตรน้อยติ เสร็จแค่นี้จับเรื่อยๆ
เหลืองใหญ่ได้สองตัวแล้ว เย่ติงเอ้ยระวังตกโมงเด้อ ต้องงอเพิ่งก่อนแน่
พี่ละไทยวันนี้วันนี้กินเลย ที่ตู้เย็น ปลากระแยงกระแยงครับ
ค่ะ
เวลาได้หลายครับขึ้นมาละ ถึงตอนเช้าแป๊บเดียว สวยมากเริ่มเงียบ เวลาได้หกโลครับช่วงเช้ามาแป๊บเดียวถึงปลาปลาสูดส่วนมากปลาสูดน้อย หกกิโล โอ้มีเบียบได้หลายแท้
เหยียบใจด้วย
โอ้ เต็มถุงเลย มันจะเป็นสิบโลเลยนะเบียบจูได้อยู่ห้าโลหกโล
ปลาสองร้อย
เบียบได้
สิบโล
สิบโลครับ ปลาเบียบ แต่นี้ไงตัวเป็นโลเลย ยกทอดเดี๋ยวถึงทอดเดี๋ยวปลากระทิงเจ้าก็ได้หลายตัวด้วยเนาะ
นับเยอะได้หลายตัว
อืม นี่ของเส้นจูได้ห้าโล ค่อยถือปลาทอดมือ ถือปลาทอดเดียวครับ ก็ได้หลายอยู่ปลาทอดเดียวก็ได้พอครึ่งมือเนาะ สองสามชั่วโมงนึงเนาะ ถึงจากจากข้าวเดียว ส่วนปลานิ้นตัวนี้ของไอ้จู้ก็ที่ใต้โลนี่ละออกนะ
โอ้
จวดทีเดียวนะ
เห็นแผงมันเห็นหลังมันคักๆอยู่เนาะ
ตัวนี้ครับเห็นหลังมันอยู่มันหนักจวดไปเลย
ขาดดีเท่านั้นน่าก็ได้ตักขึ้นไปเท่านั้นตักขึ้นเท่า ระเบียง ไปใส่ทางไหนแต่ว่าน้ำมันลงไปพุ่นแล้วเด้
หมานอยู่แล้วครับมาแป๊บเดียวนึง เย็นหมายง่ายทางหรือว่าที่ไปทางไหนยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวไปรุ่นต่อ
ตังมันน่ะนั่นยวน
ที่ได้ไปทางไหนต่อบ่ให้ที่กลับบ้านยังไม่รู้แล้วครับ
น้องกระเดานะ ตังมันนั่น
ฝากติดตามครับชมคลิปต่อไป
จะมีแค่สอง
ไปทางใดรุ่นกันไหม นี่จบคลิปแค่นี้แล้วครับสวัสดีครับ
บ่ทันดู